โทษนะครับหลังกำแพงเราเคยเล่นละครเล่นซีรีส์ด้วยกันไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยร่วมงานจริงๆครับมีเฉียดอะไรกันบ้างไหมที่ไหนบ้างไหม
เคยเจอที่อเมริกาครับ
อุ้ยเคยเจอที่อเมริกาด้วย
เจอที่นิวยอร์กครับ
แต่เขารู้
ไหนอ่ะ
แต่เขารู้เยอะเนี่ยแล้วบอกไปนิวยอร์กแล้วอยู่ไปมาเนี่ย
พูดถึงแล้วพี่ก็สนิทกับพี่พีทถูกไหมฮะ
สนิทครับ
สามารถด่ากันได้ไหมด่าพีทก็ได้ไหมด่าพี่พีทก็ได้ไหม
ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนตบครับ
เฮ้ย
ถ้าจะให้คุณบอกถึงนิสัยของคุณพีททองเจือคุณคิดว่าพี่พีทเขานิสัยไงฮะ
พร้อมใส่ทุกที่
พร้อมใส่ทุกที่
ใส่บู๊
เคยเจอพี่พีทซิ่งรถอยู่ครับเคยซิ่งด้วยกันด้วย
เฮ้ยหรือเขาเป็นสายนักแข่งวะพี่พีท
จีบลูกสาวพีทได้ไหมครับ
โอ้ย โอ้ย
มันเริ่มเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว
พี่
พีทเขาชอบสูงยาวใหญ่
สูงยาวใหญ่แต่ดูแล้วเขารู้จักพี่พีทไงผมไม่น่าจะรู้จักผมเยอะอะไรเงี้ยน่าจะมาจากทางแบบว่ารู้จักพี่พีท
ครับ
ยังไง พี่พีท
รู้จักด้านไหนวะ
คุยกันหน่อยคุยกันหน่อย
สู้ไปสู้ไป
เอาหน่อย
ด้าน ด้าน
โอ้โหเดือดจัดอ่ะ
พีทอ่ะรู้จักไหม
รู้จักครับ
ในด้านไหน
ด้านเหมือนกัน
ไปสุด ผมถ่ายละครกับพี่พีทมานะครับหลายเรื่องไม่กล้าพูดแบบนี้กับพี่พีท
ไม่มีใครกล้าพูดพี่ว่าในวงการ
ไอ้นี่มันกล้ามันของจริงว่ะ
ใจถึงมาก
น่าจะรุ่นประมาณพี่พีทไหม
อาจจะใกล้เคียงแต่ยังไงก็ต้องเป็นรุ่นน้องอยู่แล้วล่ะไม่น่าจะมีใครอยู่เท่าพี่พีทนะแถวนี้
พีทอย่าตลก
ปล่อยออกมาปล่อยออกมาจับได้
ชอบมากเอาอีกพี่เอาอีก
เดี๋ยวก่อนอาทิตย์นี้ไปแข่งรถที่ไหนครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
เจาะลึก
ไม่เคยแข่งครับเคยซิ่งอย่างเดียวครับ
ไม่เคยแข่งเคยซิ่งอย่างเดียวพี่พีทยิ้มอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
ส่วนตัวแล้วกันนะมันมีแบบมีโปรแกรมโผล่ขึ้นมาว่าเขาต้องไม่อยู่ไปบางที่ที่เราไม่เคยได้ยินปกติเหมือนเราจะรู้ไงคนในครอบครัวคนนี้ไปนี่ทำนู่นนี่แต่วันนี้เหมือน ได้รับความตอบว่าไปบางที่ซึ่งเราก็ไม่อยากถามต่อเหมือนเขาไปบางที่ที่แบบ ไม่ค่อย
คือพี่พีทสงสัยว่าเป็นลูกชายเหรอ
ใช่
อ๋อ
ผมอยากเห็นเขาเล่นมุกลามปามพี่พีทอะ
เอาอีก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 
เอาอีกเอาอีกชอบชอบชอบดู
บอกชื่อเลยดีกว่า
เบิ้ลปทุมราช
นุกธนดล
นนทกุลค่ะนนทกุล
คนคนนี้คือคุณไม้ภัครเดชครับผม
หล่อเท่มีสไตล์ครับพี่โทนี่รากแก่น
โทนี่รากแก่นครับ
พี่แบงค์ทิติครับ
พี่แบงค์ทิติครับ สองโหวตแล้วนะ
ต้องฟันธงชื่อแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไอพี่พีทเลยอันนี้
เราตอบไม่ต้องถูกก็ได้นะ
ไอพี่พีทเลย
เอาตามที่พี่คิดเลยพี่
ก็โอเคถ้าสมมุติว่ามันจะผิดก็ผิดอะเนาะแต่ว่ารู้สึกว่าน่าจะเป็นน้องโรเตอร์ทองเจือครับ
น่าจะเป็นน้องโรเตอร์ทองเจือ
ผมว่าน่าจะใช่ เพราะคุยกับพี่พีทแล้วว่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบเอ๊ะเอ๊ะอยู่ หรือว่าเขาจะมา
คำตอบสุดท้ายไหมฮะ
สุดท้ายครับผิดก็ไม่เป็นไรครับ
อ้าวต้องมาดูกันครับว่าจะ win หรือจะ fail นะครับเอามา
โอบกอดฉันไว้ หลับตาผ่อนคลายให้สมฤดี เราจะบินหนี ข้ามน้ำทะเลและแดนกว้างใหญ่
ดาวพราวดังฝัน กลางคืนยาวนานรานหัวใจปล่อยความเหงาไป ทอดทิ้งใจ รักเธอพาเธอเราไปสองคน
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดช ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ
ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ใฝ่เฝ้ารักเธอ
โอ้สวัสดีครับ สวัสดีน้องโรเตอร์นะครับ สวัสดีครับผม โอ้โห เคยร้องเพลงด้วยกันไหมฮะ
ไม่เคย
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลยแล้วน้องไม่เคยร้องเพลงให้ผมได้ยินด้วยครับ
ไม่เคยเลย
ใช่
เอาจริงๆ พี่อยากรู้จริงๆโรเตอร์ตอนที่ทีมงานเขาติดต่อไปว่าจะต้องมาเป็นนักร้องหลังกำแพงมาร้องเพลงกับคุณพ่อกับพี่ไนกี้เขาอะคือรู้สึกไงบ้าง
โอ้ก็ตอนนั้นคือแบบ คุณแม่แบบ convince ผมทั้งวันเลยครับแบบ ไปได้ไหม
ให้มา
ไป
จริงๆแล้วอยากมาแม่พี่ถามก่อน
เพราะว่าพ่อแม่บอกให้ไปเซอร์ไพรส์พ่อครับ
ให้เปิดเซอร์ไพรส์พ่อ
ใช่
เมื่อกี้ที่คุณพ่อเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องกำหนดการ
ก็ไม่รู้จะแก้ตัวยังไงครับ เพราะว่า ปกติเมื่อวานผมบอกพ่อว่าผมไปเตะบอลแต่ว่าไปเตะถึง4 ทุ่มเลย กลับบ้าน4 ทุ่มคุณพ่อก็เลยน่าจะแบบสงสัย
ที่บอกพ่อชอบสูงยาวใหญ่นี่จริงไหมฮะ
อันนี้จริงครับ
ที่ไปเจอพี่ไนกี้ก็ที่นิวยอร์กอะไรจริงไหม
ไม่จริงครับ ผมก็เมื่อกี้คือแบบ ก่อนที่ออกมาผมก็ไปนั่งขุด IG พี่ไนกี้ แล้วเห็นไปแมนฮัตตัน
ขุด IG ขุด IG
นี่แสดงว่าเขาทำการบ้านนะเขาทำการบ้าน
รอดไปปั้นเอ้ยรอดไปพี่
ก็ขอโทษนะครับที่พูด
ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่เป็นไรเลย
ครับ แล้วก็ ก็สนุกดีครับ ผมไม่เคยร้องเพลงในสื่อเลย ที่จริงปกติก็แค่ร้องเล่นๆกับเพื่อนๆกับแม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เคยร้องเพลงด้วยกันมาเลย
เขาเป็นคนแบบนี้ครับเป็นคน
เขาเป็นคนขี้อาย
แต่ว่าถ้าเขาสนิทเขาจะพูดเยอะขึ้นแต่ว่าถ้าอยู่ในที่สาธารณะหรือนอกบ้านเขาก็ character เขาจะประมาณนี้จะเข้าใจเมื่อกี้ถึงได้ถามไงอยู่ๆคำถามที่โผล่ขึ้นมาเลยว่า พรุ่งนี้ไปแข่งรถที่ไหนจำได้ไหม เพราะว่าสงสัยมากเลยเนี่ยแล้วแบบมีกระซิบเมื่อกี้ว่า ทรงนี้ต้องแบบว่ามันแบบทะแม่งมากๆ
น่าจะใช่แล้วน่าจะใช่
คือพี่พีทเก่งมากคือถ้าเป็นผมนะผมตอบผิดแน่ๆเพราะว่าผมก็มั่นใจว่าน่าจะไปทางแบบพี่เจ๋งบิ๊กแอดหรือไม่ก็ พระเอกที่เราเคยร่วมงานด้วยอะไรเงี้ยผมคิดอย่างนั้นนะครับมันเหมือนเขาเชื่อมกันอะครับเหมือนพ่อลูกเขาเชื่อมกันอะอย่างบอกว่าน้องโรเตอร์ไม่เคยร้องเพลงเลยแต่ว่า
ไม่เคยเลย
ร้องดีร้องดีกว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยดีกว่าผมอีก ดีกว่าผมอีกครับแล้วก็รู้สึกว่า เหมือนได้ปลดล็อกอ่ะเราได้เหมือนได้เข้ามาอยู่ในครอบครัวของทองเจือครับผมเป็นการก้าวมันเป็นก้าวแรกมันเป็นก้าวแรกที่ดีและงดงามมาก
ก็ดีใจมากๆครับแล้วจริงๆอยากเห็นโรเตอร์ร้องเพลงเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเด็กๆอะครับนี่แหละคือน้องเป็นคนที่ร้องเพลงไม่ผิดคีย์แล้วก็ร้องดีด้วยแต่ว่ายังทุกคนก็จะถามถึงตลอดว่าเมื่อไหร่จะได้ฟังโรเตอร์ร้องเพลงแล้วพี่ๆเขาก็เหมือนเป็นศิลปินทำเพลงใช่ไหม เราก็พยายามบอกโปรดิวเซอร์ประจำตัวคือนิโน่บอกทำเพลงให้น้องสักเพลงหนึ่งน้องคนนี้ก็แบบ ไม่เอาเฉยๆแล้วก็บอกว่างั้นจอดรถซิ่งเท่ๆแล้วก็ยืนแรปเท่ๆหน้ารถแบบชิวๆสักเพลงหนึ่งก็ได้ไม่ต้องเยอะแต่ว่า ยังไม่ยอม
แต่ว่าในวันหนึ่งที่อยู่อยากจะทำดีกว่าตอนนี้ให้พี่สาวไปก่อน
ใช่ครับ
นะสุดท้ายนี้ฝากผลงานกันสักนิดหนึ่งครับอ้าวน้องโรเตอร์เดี๋ยวจะมีแข่งเข่งอะไรยังไงให้คุณผู้ชมได้ติดตามหรือแฟนคลับเขาติดตามบ้าง
ครับก็ปีนี้นะครับมีแข่งที่เกาหลีนะครับก็ แล้วก็แข่งที่ประเทศไทยเนาะก็เดี๋ยวทุกอย่างก็จะอัปเดตอยู่บน Instagram ผมอยู่แล้วครับก็เป็น roter_ทองเจือครับ
พี่พีแล้วครับกับน้องไนกี้
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้มานะครับก็อยากจะมาฝากละครนะครับผลงานของเราเลยก็คือเท่ากระดังงาอยากจะบอกว่าละครเรื่องนี้เกี่ยวเนื่องกับคือแม่ม่ายสาวสวยคนหนึ่งนะครับรับบทโดยแพนเค้กเขมนิจแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีผู้ชายมารุมล้อมทั้งหมด5คนแล้วกันแต่ว่าพระเอก5คนเนี้ย ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือน1คนที่อยู่ๆความรักกำลังจะดีเลยแล้วก็กลายเป็นฆาตกร แต่เราไม่รู้ว่าใครคือฆาตกร
เท่ากระดังงา
เท่ากระดังงา
ครับผมก็ออกอากาศนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตอน 20:05 น.นะครับเริ่ม 9 พฤศจิกายนนี้ครับจริงๆอยากให้ชมมาก
ๆลองฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับถือว่าเยี่ยมยอดครับทายถูกถือว่าวิน
สุดยอด
งานนี้จะพลาดได้ไงทายถูกวินไปครับ คิวต่อไปถึงตาคู่สุดท้ายของคืนนี้ คุณอะตอมและคุณลุลาจะทำภารกิจสำเร็จหรือไม่ ช่วงหน้าครับ